สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศ อีมิเนน อีมิเนนเย็นทั่วไทยก้าวไกลระดับโลก
สนามเป้านิวส์มิติใหม่ข่าวสารผ่านมือถือ พิมพ์ โอ เอ็น ส่งมาที่ สี่ห้าห้าสองศูนย์ศูนย์หก ค่าบริการเพียง ยี่สิบเก้า บาทต่อเดือน
เป็นผู้หญิงนี่น่าลำบากใจนะคะ อยากจะใส่กระโปรงสั้นแต่ขนหน้าแข้งดันยาวออกมาแบบนี้เนี่ยก็ไม่กล้าที่จะใส่ แต่วันนี้ไม่ต้องกลุ้มแล้วค่ะ มาถามคุณหมอกันนะคะ คุณหมอนะคะนายแพทย์รัศภูมิสุเมธีวิทย์นะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านผิวหนังโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทนะคะ อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ คุณกุ๊ก คุณกวาง และคุณเป้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะผู้หญิงเนี่ยทำไมถึงได้มีขนหน้าแข้งยาวเหมือนผู้ชายได้ล่ะคะ แล้วก็เราจะรักษายังไงป้องกันยังไงได้บ้าง
ครับ ถามว่าทำไมถึงจะมีถึงถึงจะมีขนหน้าแข้งยาวนะครับ ทีนี้ขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์นะครับ อย่างส่วนนี้ส่วนใหญ่แล้วฮอร์โมนเพศชายเนี่ยเป็นตัวทำให้ขนหน้าแข้งเราเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าผู้ชายเป็นเยอะกว่าผู้หญิงนะครับ เรื่องของขนหน้าแข้งยาว แต่ว่าบางบางครั้งเนี่ยหรือว่าในบางราย ผู้หญิงก็ขนหน้าแข้งยาวได้ เพราะว่าอาจจะได้กรรมพันธุ์มาจากทางทางคุณพ่อหรือคุณแม่นะครับ ก็ทำให้เกิดความเอ่อรบกวนเวลาที่เราจะต้องใส่กางเกงขาสั้นใส่กระโปรงสั้นนั้นผู้หญิงบางคนก็อาจจะเกิดความอายต้องกำจัดขนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้จะกำจัด
ทีนี้แก้กรรมพันธุ์ไม่ได้แล้วจะแก้ยังไงดีคะเนี่ย
ที่ถ้าจะให้ได้ผลดีจริงๆเนี่ยก็คือแนะนำว่ากำจัดขนถาวร
โอ
นะครับ เพ้ราะถ้าเราจะไปโกนจะไปถอนอะไรก็ต้องทำอยู่เรื่อยๆแล้วก็ขนก็จะขึ้นใหม่อาจจะเกิดปัญหาเกิดการอักเสบเกิดเป็นคล้ายๆกับตุ่มเจ็บตุ่มอะไรเงี้ยแล้วก็เกิดความรำคาญกลายเป็นรอยดำๆได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าวิธีที่ดีที่สุดเลยก็คือกำจัดขนถาวรด้วยเลเซอร์เลยนะครับ
คุณหมอคะสาวๆหลายคนใช้วิธีทานฮอร์โมนเพศหญิงเลยได้ไหมคะ
ใช้วิธีทานฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยอาจจะเป็นผลแค่ชั่วคราวนะครับ แล้วก็ได้ผลนิดหน่อยกับขนในแง่เรื่องขน แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของผลข้างเคียงของฮอร์โมนนะครับ เพราะว่าฮอร์โมนบางอย่างอาจจะเพิ่มอัตราเสี่ยงของมะเร็งในโพรงมดลูกหรือว่ามะเร็งของเต้านมได้ด้วยนะครับ
อืมไม่ใช่แค่หน้าแข้งนะครับ มีหนวดด้วยครับ คุณหมอครับ ผู้หญิงเนี่ยฮะ
อันนี้ต้องตรวจนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นกรรมพันธุ์ก็ได้ หรือต้องดูลักษณะ มันมีด้วยกันหลายลักษณะ บางบางลักษณะเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของเอ่อเรียกว่าสร้างฮอร์โมนของเพศชายที่ผิดปกติ เช่นอาจจะเป็นเนื้องอกของของต่อมบางชนิดนะครับ อันนี้จะต้องตรวจละเอียดว่าเขามีลักษณะแบบนั้นหรือเปล่านะครับ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นเซสที่รังไข่นะครับทำให้เกิดการสร้างฮอร์โมนเพศชายที่เยอะ
อืม
อันนี้ก็คือต้องตรวจ แต่ว่าต้องดูลักษณะ บางคนอาจจะแค่มีขนหนวดนิดๆหน่อยๆนี่อาจจะไม่ใช่ อาจจะเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์นะครับ
คุณหมอคะสุดท้ายค่ะอยากรู้ว่าเครื่องประทินผิวหลายๆอย่างอย่างเช่นครีมหรือว่าน้ำมันมวยเวลาที่ช่วยทำให้หายปวดหลังวิ่งเนี่ยทำให้ขนยาวขึ้นจริงป่ะคะ
ยาวขึ้นอืม
เออจริงๆแล้วไม่ไม่ไม่เกี่ยวอะครับ
ไม่เกี่ยว
อืมไม่เกี่ยวเลยครับ เพราะเพราะพวกนั้นจะไม่ใช่เป็นเรื่องของฮอร์โมนที่จะมีผลในเรื่องของของขนหน้าแข้งนะฮะหรือว่าขนตามตัวตัวอื่นไม่เกี่ยวครับ
ครับผมก็คุณหมอแนะนำว่าเลเซอร์หรือว่าจะเป็นแว็กซ์ก็ได้นะ
ค่ะ
ครับแต่วิธีที่สุดเลยก็คือแนะนำว่าใช้เป็นเลเซอร์กำจัดขนถาวรไปเลย
โอเค โอเคครับ
ค่ะ
คุณหมอขอบคุณมากครับ
นะครับ ครับได้ครับยินดีครับ
ครับ ผู้หญิงจะไปเครียดทำไม ผมมีเต็มแข้งเลย
ก็คุณผู้ชายเนี่ย
ที่ไม่เห็นจะต้องเรียกร้องหาคุณหมอเลย
คุณใส่กระโปรงสั้นหรือเปล่า
ใส่กางเกงสั้นไม่เห็นไรเลย
อย่านะอย่าให้แอบเห็นว่าใส่กระโปรงสั้น
พอพอพอ
แต่มือถือ